แอร์ไม่เย็น ลมมาไม่สม่ำเสมอ อาจเกิดได้จากสาเหตุนี้ ก่อนจะทำการใดๆกับเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ตรวจ ดู รอบๆเครื่องใช้ไฟฟ้าก่อน หลังจากนั้น ให้ปิดสวิตช์เบรกเกอร์ เปิดบานสวิงดูที่พัดลม blower หรือพัดลมลูกกระรอก พัดลมนี้ถ้ามีสิ่งสกปรกไป อุดตันหรือขวางทางลม ในซี่ของพัดลมจะทำให้แรงลมนั้นน้อยลง คือการดูดเอาความเย็นและเป่าออกมา จะมีความสามารถในการ ทำให้ลดลงได้ การแก้ไขเบื้องต้นเราต้อง ถอดเอา บานสวิงออก แล้วก็ตัวที่บังคับทิศทางลมข้างในออก การนี่คือจับไปที่ปลาย ด้านหนึ่งแล้วก็ บิดเบาๆ ถ้าเป็นแอร์รุ่นเดียวกัน ก็จะถอดบานสวิงออกมาได้ ทำด้วยวิธีเดียวกันทั้งสองชิ้น เมื่อเราถอดบานสวิงออกแล้วเราก็จะเห็นความสกปรกชัดเจนขึ้น มองผ่าน ใบบังคับทิศทางลมไปจะเห็นมีฝุ่นเกาะอยู่ตามซี่ของพัดลม ไปก็จะเป็นการถอด ใบบังคับทิศทางลมออกเพื่อที่จะทำให้เราเห็นตัวพัดลม blower ได้ง่ายขึ้น วิธีการถอดใบบังคับตัวนี้ก็คือใช้แค่นิ้วแล้วก็ค่อยๆแงะเบาๆครับทั้งสองด้าน ที่อยู่ด้านในก็เช่นกันนะครับ ที่เป็นคล้ายๆ เป็นช่องตัวนี้มันจะมีอยู่3จุด ก็ค่อยๆแงะออกมา ก็จะทำให้เรามองเห็น blower ได้ชัดขึ้น จะเห็นว่ามีฝุ่นไปจับอยู่ตรงปลายใบ ทำให้การ เวลาหมุนเนี่ยจะเกิดการต้านลม เพราะฉะนั้นก็จะเหมือนกับว่าไม่กินลม งั้นแรงลมก็จะลดลง ความเย็นก็จะลดลงไปด้วย ถอดออกมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้ เครื่องดูดฝุ่นที่มี ปลายเป็นแปรงแบบนี้ ดูด เอาสิ่งสกปรกออก หัวอีกประเภทหนึ่งที่เป็นหัวแบนๆ เพราะจะทำให้การดูด ลมได้ดีขึ้นนะครับก็จะดูดเอาเศษสกปรกออกมาได้ง่ายมากขึ้น จะช่วย เอาฝุ่นออกจากปลายใบพัดออก แต่ถ้าจะให้ สะอาดดีกว่านี้ ก็คงจะต้อง ล้างกันด้วย ปืนฉีดน้ำแรงดันสูง ซึ่งตรงนี้เราอาจจะต้องคุยกับ ผู้ที่มีความชำนาญ เมื่อเราดูดฝุ่นออกมาแล้วนะครับ ก็ลองเปรียบเทียบวัดความเย็น หลังจากที่เราดูดฝุ่นออกมาแล้วว่าดีขึ้น ขนาดไหน เทียบกันก่อนหลังนะครับ อุณหภูมิ จากที่เรา จัดการกับฝุ่นที่ปลายใบพัดแล้วก็จะเห็นว่าอุณหภูมินั้นเย็น ขึ้นนะครับ เย็นลงไม่ใช่เย็นขึ้น เย็นลงกว่าเดิมนะครับ จากเดิมที่จะมีตัวเลขประมาณ 20 ตอนนี้ก็ลงมา ประมาณ 10 กว่าจน 7 องศา ก็อันนี้ ก็เนื่องมาจาก ขี้ฝุ่นที่ไปเกาะที่ปลายใบพัดทำให้การกินลมน้อยลง เป่าความเย็นออกมาไม่ได้ดูดความเย็นออกมา ก็ไม่ดีครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ